ครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Raft กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 14 แล้วนะครับ วันนี้เราจะเดินทาง ไปสู่พิกัด 5092 เป็นพิกัดที่เราจะเดินทางไปสำรวจกันต่อนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็หยุดไปหลายวันเลยไม่ได้อัปเดตคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมเลย ไป เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอไปเปิดเครื่องยนต์ก่อน เฮ้ย ใครมาเงียบเรือเราเนี่ย ไป เปิดเครื่องกัน ดูน้ำมันก่อน อ๋อ น้ำมันเราเต็มถังนะ โอเค สมอเรือ โอเคเรียบร้อย เครื่องยนต์เต็มถังทั้งสองถัง แต่อันนี้ไม่มีน้ำ เดี๋ยวขอเติมน้ำไว้ก่อนนะครับ เติม ใครไม่ปิดห้องนอนเนี่ย ขอดูพิกัดก่อนนะ โอ้ พิกัดที่เราจะเดินทางไปนะ อยู่ด้านหลังของเรา ห่างออกมา 1,850 เมตร 50 กิโลเมตรหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้อง เลี้ยวเรือก่อน หมุนติ้วติ้วติ้ว โอเค กลับ ผมยัง โอเค นิดนึง เลี้ยวขวาอีกนิดนึง โอเคตรงแล้วนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเราปิดเครื่องไว้ก่อนเดี๋ยวแบตหมดนะ หลังจากนี้เราขอไปเตรียม สัมภาระของเราก่อนนะ เอ๊ะ นั่นหรือเปล่า นี่นะขวามือของเราเนี่ยแหละผมว่าน่าจะใช่ แต่ขอเลี้ยวเข้าไปดูก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บ ว่าเราน่าจะถึงกันแล้วนะ ไหนไหนไหนขอส่องกล้องดูหน่อย นี่ โอ้มันเหมือนมีโดรน คลุมเมืองไว้เลยนะครับเพื่อนๆดูสิ ไหม โอเค ไป เลยเราไปสำรวจกันดีกว่า อู้ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เราจะโดนฉลาม แง้มหรือเปล่าเนี่ย อุ๊ยมันปีนไม่ได้ด้วยอ่ะ ไปค่อยๆว่ายไป ไม่มีนะฉลามไม่มี มาถึงแล้วหรือเปล่า นี่เราถึงทางเข้าแล้วอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย แล้วขึ้นทางไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง ขอเตรียมธนูไว้ก่อน จะมีอะไรไหมเนี่ย เรามีดดี กว่าน่าจะแรงกว่านะ ไป เปิดเลย พร้อม มีแมลงสาบด้วยอ่ะเพื่อนๆดูสิ อุ้ย เมืองร้าง เมืองร้างแน่นอนเลยอย่างนี้ ไปทางไหนเนี่ย ว่าเดี๋ยวเรา ไล่จาก ด้านล่างขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปทางซ้ายกันก่อน อุ้ยมันมืดอ่ะ ไฟฉายยังไม่อยากใช้เลย เพิ่งเข้ามาก็มืดแล้วกลัวแบตมันจะหมด บันไดอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตีตรงนี้ดีกว่า โอ้ยร่วงโห ผมมองอะไรไม่เห็นเลย หรือว่าทางตันอ๋อเป็นทางตันโอ้ หวาดเสียวจังเลย อุ๊ยอุ๊ย ผมเห็นอะไรแวบๆเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหม ดูสิ อีหนูผีอีกแล้วเหรอ ธนูดีกว่ายิงมาจากระยะไกล ค่อยๆย่องไป ผมก็ไม่อยากยิงมันเลยนะ แต่ถ้ามันออกมาก็ต้องป้องกันตัวไว้ก่อน เราค่อยๆย่องไป โอเค มันป้ายมันบอกว่า ให้มาทางนี้นะ เดี๋ยว หิวหิว บันได เอ๊ะ มีอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยผมได้ยินเสียงว่ะ เหมือนมันมีเสียง เหมือนหนูผีเลยอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะแต่ผมไม่เห็นตัวมันนะเพื่อนๆนั่นไงนั่นไง มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น เดี๋ยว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 เฮ้ยมันมาแล้ว อุ้ยอุ้ย นี่ไง อุ้ยผมลืมผมยืมทำยามา ผมไม่รู้ว่าจะเจอหนูผีด้วยอ่ะ เอาแล้วไง ไปทางไหนต่อทางนี้นะ น่าจะไปทางนี้ได้ทางเดียวนะ ป้ายบอกให้เลี้ยวขวา นี่เราน่าจะมาถึงแล้วหรือเปล่าน่าจะห้องนี้หรือเปล่าครับ ผมว่าน่าจะใช่นะ แต่เหมือนไม่ อ๋อนี่ไงเราเจอของแล้ว นี่ อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยตกใจหมดเลย เดี๋ยวผมขอดื่มน้ำก่อน ใจคอไม่ค่อยดีแล้ว เดี๋ยว โอเค ใส่หมวกไฟฉายแล้วดีขึ้นมาหน่อย พวกของนี้เราไม่เก็บนะเพราะว่าเรามีค่อนข้างที่จะเยอะแล้วบนเรือของเรา ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะ อุ้ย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 เอ้าโอ้ โอ้ย ไม่อุ้ยสองนัดไม่ตายอ่ะ อุ้ยสาม สี่โอ้โห ต้องยิงถึง4นัดเลยนะ ถึงจะตายแต่ได้เนื้อมาแค่อันเดียวเองอะครับเพื่อนๆดูสิ เอาแล้วเอาแล้วหลอนอีกแล้ว หายใจหายคอไม่ค่อยสะดวกเลยอะ นี่อะไรเฮ้ย เหมือนเราเก็บได้เก็บอะไรได้วะ เอ๊ะ ไม้เหรอ ตรงไหนไม่รู้ นี่อะไรอะ Generator part Generator part ขอดูหน่อยสิ ผมว่าน่าจะเป็นของ เนื้อเรื่องนะ แต่ผมก็ยังไม่รู้ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า นี่ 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 อุ้ย โอ้ยนึกว่าพ้นแล้ว ก็ไม่มีอะไรเป็น ตรงนู้น อ๋อนึกว่าบูปรินท์โอ้โห ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะห้องนี้ เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า อุ๊ย นั่นไงนั่นไง นู่นน่ะ เราหยิบ หยิบไม่ได้ น่าจะต้องอ้อมไปนะผมว่า เดี๋ยวขอดูหน่อย เราจะไปทางไหนได้ แชร์แวบ แชร์แวบดีเลยเนี่ยที่เอาทางล่วงล่วงล่วง โอ้ยล่องน้ำ แอะ ใจคอไม่ค่อยดีเลยอ่ะ นี่ไง เราเจออีกอันหนึ่งแล้วนะ เอ๊ะแต่อันนี้มันเขียนว่า4ดูหน่อย อันเมื่อกี้อันเลขที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ ไปกันต่อ ตรงนี้เปิดได้ไหม เข้าไม่ได้ เมื่อกี้เรามาจากทางโน้น generator แล้วก็ต้อง store ก่อนนะ จึ๊บจึ๊บ ห้อง store เปิดได้ โอเค ปึ๊บ เอ๊ะ นี่ใช่ป่ะ อ่าฮะ เราได้3อันแล้ว ใช่ไหมครับ นี่3อันแล้ว มันให้เก็บกี่อันแล้วเนี่ย แล้วเอาไปทำอะไร generator มันคือ part generator เดี๋ยวเราไปข้างบนกัน ปึ๊บ เอานี่ไง มันให้ใส่เหรอ นี่นะ เฮ้ย คืออะไร อาหาร อาหาร เดี๋ยวขอเก็บอาหาร เครื่องมันเปิดแล้วอ่ะ แล้วทำอะไรต่ออ่ะ ขอกินข้าวก่อน เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย กดได้ด้วยนะ ไหน เฮ้ย เอา อ๋อ คือยังไงอ่ะ อ๋อ เราต้องผ่านไปห้องนี้หรอ โดยการเรียงเทปที่มันติดไว้ด้านบนตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย ทางเข้าอยู่ตรงนู้น มันมีห้องอะไรอีกไหมอ่ะ เฮ้ย มันมีห้องอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ห้องข้างล่างเนี่ย มันมีหนึ่งห้องตรงนี้ อีกห้องหนึ่งอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเรา อ๋อ มาห้องนี้ก่อนแล้วกัน ห้องข้างล่างเนี้ย มันต้องทำยังไง อ่าฮะ กดตัวนี้ ยกออกไป ปึ๊บ แล้วก็ปล่อย โอเค เราก็สามารถทำ ทางเดินนะเพื่อนๆ นี่ เรามาห้องนี้ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราขอลงไปสำรวจห้องนี้กันก่อนนะ ไป แต่ว่าไฟฉายของเรานั้นหมดไปแล้วอ่ะ ใช้เวลานานมากเลยกว่าจะ แก้ไขปัญหาได้แต่ละอัน ช่องไหนนะ ช่องนี้ เลี้ยวขวา นี่ อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ มีดเหรอ อ๋อ เราได้ นี่เราได้ไอตัวมีดมาอีกอันหนึ่งนะ อ๋อหอ ดีเลยจะได้ไม่ต้องคราฟอันนี้อะไร แร่ไทเทเนียมเพื่อนๆ ดูสิ ผมยังขาดแร่ไทเทเนียมอยู่ พอดีเลยอ่ะ นี่ ได้เพียบเลยนะ เอ้ย หมดแล้วล่ะ ป่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปแก้ไขปัญหา อีกอันนึง ทีนี้ต่อไป โอเค นิดเดียว นี่เรียบร้อยเราจะเดินเข้าจาก ตรงกลางตรงนี้นะเพื่อนๆนี่เดินเดินเดินตรงตรงเข้ามาเรื่อยๆแล้วเราก็เลี้ยวซ้าย เราก็อ้อมไปทางโน้นแล้วก็มาออกตรงนี้ ป่ะ เราไปลุยกันเลยอุ๊ย มืดจังเลย ไม่ชินเลยกับความมืดเนี่ย ปึ๊บ เลี้ยวซ้าย ปึ๊บ เจอแล้วเหรอ ไวจังเลย มันมืดอ่ะ เห็นแสงแวบๆโดนไหมโดน นี่ ต้องค่อยๆไปแล้วนะ เพราะว่าผมมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะเพื่อนๆดูสิ ปึ๊บ โห มืดตึ๊บเลย นี่เปิดไม่ได้ไปทางนี้ อ๋อ อ๋อขึ้นไป อุ๊ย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  อ้าว แล้วไปทางไหนอ่ะ ไปทางไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำท่วม แล้วผมมาทางไหนวะเนี่ย ตรงนี้เปิดได้ตรงนี้เปิดได้เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ทางไหนอะสโตร์เหรอ เดี๋ยวอ้าวเรากลับมาทางเดิม ด้านบนมันบอกว่าไง อ๋อนี่นี่นี่มันมีบันไดตรงนี้ ปึ๊บอ้าว ขึ้นได้ไหมเนี่ย อ้าวขึ้นได้เฉย อ๋อนี่นะเพื่อนเนี่ยมันต้องเป็นบันไดขาดโอ้ยเอาล่วงบันไดขาดตรงนี้นะ โอเค ไปเราไปต่อกันโอ้ย ใจหายใจคว่ำหมดเลย นี่ แล้วเราก็มาเจอห้องอันนี้อะไรอ่ะ นี่น่าจะเป็นอ๋อไม้แข็ง เอาไม่เอา ห้องนี้เปิดได้ แต่ขอสำรวจห้องนี้ก่อนแล้วกัน นี่ เรา เจอโน้ตอีกแล้ว
They're screaming upstairs. After the captain opened fire on the rafters, a damn riot broke out. Some supported Tully's orders, others really did not. A small raft made its way into the water entrance. But there was only a kid on board. His parents were sick, I think.
เราไป plantation เดี๋ยวเรา
Poor boy isn't saying much.
ไปปิดฝั่งนู้นไว้ก่อน
Tangaroa's a lost cause.
เราจะได้ไม่งงว่าเรามาแล้ว
We're getting out of here.
เลยปะ เราไปทางนี้นะ plantation นะครับ เราก็ มีบันไดขึ้นไป เฮ้ย เมื่อกี้อะไร อ๋อไฟฟ้า เอ๋ เดี๋ยวไป ต้นกล้วยเหรอ เฮ้ยเราได้กล้วยด้วยอ่ะผลไม้ใหม่เรายังไม่เคยนี่เลย ยังไม่เคยมีนะ ขอ อันนู้นอะไรอ่ะอันนี้เก็บได้ป่ะ อันนี้เก็บไม่ได้ เรากระโดดไปฝั่งนู้นดีกว่า ขออีกทีขออีกทีชัดมา จุ๊บจุ๊บปุ๊บ อันนี้อะไร อุ้ยสตรอเบอรี่ เพื่อนเราได้สตรอเบอรี่มาด้วยเดี๋ยว ขอเก็บ นี่มีเม็ดสตรอเบอรี่ไปปลูกได้ด้วย ขอเก็บหน่อยนะ เฮ้ยอันนั้นอะไร ปึ๊บ ปึ๊บ เราเจอโน้ต อีกแล้ว
No, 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 no! The entire ecosystem is ruined.
เทป เดี๋ยว
I've warned Captain Tully about this for weeks now.
ไหนอ่ะ
My contract doesn't allow me to tell anyone else, and
อ่ะ อ๋อนี่เทปเป็นของ
it's eating me up inside.
เนื้อเรื่องนะเป็นไอเท มเนื้อเรื่อง
The banana plants won't bear nearly enough fruit, not to mention the infestations.
นี่ขอเก็บกล้วยก่อนแล้วกัน
We'll be starving by the end of the year, if not sooner.
อ๋อ สแคปเราไม่เอาเรามีแล้ว นี่ ไม้แข็งเราไม่เอามีแล้วไม่มีแล้วเนาะ โอเคเรียบร้อยหมด หมดแล้ว หมดปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ มันบอกว่า request free tape t trap tape หรือเปล่าอ่ะ เทปนั่นแหละ เราต้องหา3อัน เพื่อมาซ่อมตรงนี้นะ ไปต่อทั้งนั้น เราได้มาอันหนึ่งแล้วขาดอยู่อีก2อัน อุ้ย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 ไฟช็อตอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้า โอ้ย ไปลงไปลงไป นั่นน่ะผมเห็น นู่นอีก2อันโอเค โอ้ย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 โดนไฟช็อต อุ้ย อึ๊บ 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 อึ๊บอึ๊บแหม อึ๊บอึ๊บ ทำไมรู้สึกว่าเกรงจังเลยฮะอึ๊บ อึ๊บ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 แหม พลาดไม่พลาด นี่กดซ่อมไปเลย อ้าว อ๋อ แค่เปิดประตูนะ ผมนึกว่ามันซ่อมได้ โอ้ยโดนได้ โอ้ย ตัดกล้วยก่อน ดีนะเราเอาขวานมาด้วยเนี่ย ใจเพียบเลย อันนี้อะไรเนี่ย ถั่วลิสงเหรอ เก็บไม่ได้ เพราะว่าทางนี้ก็ไปไม่ได้ด้วย สตรอเบอรี่ อ๋อ นี่ไงทางออกอยู่นู่น แต่ว่าขอเก็บ ก่อน เฮ้ย มันเหมือนมีเครื่องนะ ขอดูก่อน เราต้อง ตรงนี้อีก ใช้เทปอีก3อันนะครับ นี่ ไป ตรงนู้นน่าจะเป็นโน้ตนะ เดี๋ยวเราขอเก็บโน้ตกัน
Things have gone quiet. Security teams still go on patrols in their ridiculous golf carts, trying to keep some semblance of order.
อุ้ย อุ้ยโดนแล้ว อ๋อ
I heard the rafters let loose some type of rat. Oh, and they strapped tasers on all the butler bots, like some kind of dumb guerrilla war upstairs.
เราออก จากห้อ งนี้มาได้แล้ว แต่ว่า
We're fixing up a boat,
เราต้องไปหาเทปอีก
but
3 อันนะ
there's no engine. The raft kid thinks we can take one of the golf cart engines.
เพื่อมา ซ่อม ผมว่าต้องมา ซ่อมเครื่อง ไอ้ เครื่องตัวนี้
It's not a bad idea. Captain Tully and the investors are still up in the tower.
เฮ้ย
I say leave them there to rot.
เพื่อนๆ เรามาโผล่บนเมืองแล้วอุ๊ยมีหุ่นยนต์ด้วย เอ้ย เท่ว่ะนู้นก็มี ดูเมืองนี้สิ โอ้ยมันกว้างมากเลยอ่ะ เราจะสำรวจยังไงหมดเนี่ย เฮ้ยตรงนู้นมีทางออก เอาไปเปิดประตูก่อนแล้วกันนะ มันเปิดได้ไหมเนี่ย เอาเปิดได้ด้วยนะ นี่ ไหนดูซิ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะขยับเรือเรามาตรงนี้ดีกว่า จะได้เข้าออกสะดวกผมว่า นี่ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมคลิปเราจนจบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องเรานะครับ กดเลย กดเลย กดหรือยัง รออยู่นะ กดหรือยัง กดเลยนะ กดเลยนะ